สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องนักตื่นทองทั้งหลาย ปิ๊กมาปะกันแมแล้วเนอกับพิมพ์คนเดิมคนเก่าจากช่องตื่นทอง Gold Daily เจ้า โห วันนี้เฮามีเรื่องใหญ่เรื่องตื่นเต้นขนาดมาอู้กัน บอกเลยว่ามันทั้งน่าดีใจ แล้วก็ปนน่าขนลุกไปพร้อมๆกันเลย จะมีอะหยังเกิดขึ้นบ้างนะกา ไปผ่อกันเลยดีกว่าเจ้า คือจะอี้เจ้า เมื่อคืนนี้เนี่ยตลาดทองคำมันบ่ได้แค่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะเจ้า แต่มันเหมือนกำลังสร้างโศกนาฏกรรมเงียบๆที่หลายคนยังบ่ฮู้เนื้อฮู้ตัวเลย วินาทีที่ราคามันพุ่งปรี๊ดไปทำจุดสูงสุดใหม่เนี่ย มันเหมือนปลุกความโลภของคนทั้งโลกขึ้นมาเลย แต่แล้ว ฟุบ ถูกทุบหัวทิ่มลงมาอย่างแรง เอ๊ะ มันเกิดอะหยังขึ้นกันแน่ วันนี้เนี่ยเราจะมารับบทนักสืบไปพร้อม ๆ กันเจ้า เอาละมาเริ่มภารกิจสืบสวนกันเลยเจ้า ที่เกิดเหตุของเฮาก็คือ นี่เลยกราฟแท่งเทียนรายวันของเฮานี่แหละเจ้า หลักฐานชิ้นแรกที่เฮาเห็นเนี่ย มองเผินๆมันเหมือนเป็นชัยชนะนะ แต่พอซูมเข้าไปผ่อดีๆแล้ว มันเหมือนอนุสรณ์แห่งความพ่ายแพ้มากกว่าแฮะ มันเป็นจะใดไปผ่อกันต่อเลยเจ้า นี่แหละเจ้า หลักฐานที่มันฟ้องคาตาเลย ลองสังเกตไอ้ไส้เทียนยาวๆด้านบนนั่นดูสิเจ้า การที่ราคาพุ่งขึ้นไปสุดขอบฟ้า แล้วถูกใครก็ไม่รู้กระชากกลับลงมาปิดต่ำกว่าจุดสูงสุดเกือบ หกสิบ เหรียญ โอ้โห อันนี้มันบ่แม่นเรื่องธรรมดาเลยนะเจ้า นี่คือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดที่กำลังตะโกนใส่หน้าเฮาว่า ระวัง นี่มันกับดักชัดๆ ในเมื่อเฮาเป็นนักสืบแล้วเนี่ยก็ต้องไปหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มาประกอบกันหน่อยมันก็ ตอนนี้พิมพ์จะพาทุกคนไปแกะรอย สาม เบาะแสสำคัญ ที่จะบอกเขาว่าแท้จริงแล้วมันเกิดอะหยังขึ้นกันแน่บนยอดดอยอันหนาวเหน็บนั้น ไปเลยเจ้า
เบาะแสแรกเลยเจ้า คือสิ่งที่เขาเรียกว่า price rejection หรือแปลเป็นภาษาบ้านเฮาก็คือการปฏิเสธราคา อธิบายง่ายๆเลยนะเจ้า มันเหมือนเฮาส่งกองทัพทหารไปบุกตีป้อมศัตรู แต่พอไปถึงปะโธ่ไปเจอศัตรูที่ซุ่มรออยู่บนกำแพงเพียบเลย ระดมยิงใส่จนต้องหนีตายกลับลงมาแทบบ่ทัน ไอ้ไส้เทียนยาวๆนั่นแหละ คือร่องรอยแห่งความพ่ายแพ้ มันบอกเฮาตรงๆเลยว่า มีกำแพงแรงขายขนาดใหญ่ยักษ์รอสกัดอยู่ข้างบนเจ้า
มาถึงเบาะแสที่ สอง อันนี้มาจากเครื่องมือของเฮาเองเจ้า ดัชนี อาร์ เอส ไอ พุ่งไปแตะถึง เจ็ดสิบแปด โห ในตำราเขาว่าแค่เกิน เจ็ดสิบ ก็ถือว่าซื้อมากเกินไปแล้วนะเจ้า แต่นี่มันปาไปตั้ง เจ็ดสิบแปด มันบ่ได้แปลว่าแรงซื้อเยอะอย่างเดียวนะ แต่มันสะท้อนถึงความบ้าคลั่งของตลาด ที่ขับเคลื่อนด้วยความโลภล้วนๆเลยบ่ได้มีเหตุผลอะหยังมารองรับทั้งนั้น เหมือนรถที่เหยียบคันเร่งจนมิดไมล์เครื่องร้อนจนควันขึ้น รอวันระเบิดตู้มเท่านั้นแหละเจ้า นี่เป็นคำเปรียบเทียบที่พิมพ์ว่ามันเห็นภาพชัดขนาดเลยเจ้า การที่เราไปไล่ซื้อในสภาวะที่ตลาดมันร้อนแรงขนาดนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับการเดินก้มหน้าก้มตาเก็บเหรียญบาทตัดหน้ารถสิบล้อนั่นแหละเจ้า คืออาจจะได้กำไรนิดหน่อย แต่ความเสี่ยงที่จะโดนบดขยี้จนแหลกละเอียดมันมหาศาลเหลือเกิน น่ากลัวขนาด และนี่คือเบาะแสชิ้นสุดท้ายที่มัดตัวคนร้ายได้เลย
ในขณะที่นักลงทุนรายย่อย หรือที่เขาเรียกว่าปลาซิวอย่างเฮาๆเนี่ยกำลังแห่กันเข้าไปซื้อเพราะกลัวตกรถ หรือ FOMO นั่นแหละ แต่เจ้ามือหรือวาฬตัวพ่ออย่างกองทุน SPDR กลับแอบเทขายทองคำล็อตใหญ่ออกมาถึง สี่ ตัน เขาเรียกว่ากลยุทธ์ขายใส่แรงซื้อ เห็นจะอี้แล้วชัดเลยแม่นก็เจ้า ใครกันแน่ที่ติดดอย เอาละเจ้า หลังจากที่เฮาฮู้แล้วว่าใครทำอะหยังไปบ้าง ทีนี้เรามาดูแรงจูงใจในการก่อเหตุกันดีกว่า เฮาต้องซูมภาพออกมาดูการต่อสู้ในระดับโลกที่เป็นเบื้องหลังของเรื่องทั้งหมดนี้เลย เพราะมันเป็นสงครามเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่าที่เฮาคิดนักเลยเจ้า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้คือเทรนด์ที่เรียกว่า de-dollarization เจ้าพูดง่ายๆก็คือธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกเนี่ย เริ่มบ่ไว้ไว้ใจเงินดอลลาร์ที่พิมพ์ออกมาได้เรื่อยๆ แล้วพากันหันมาสะสมทองคำที่เป็นของจริง จับต้องได้ มันเหมือนกับกำลังซื้อกรมธรรม์ประกันภัยที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกที่มันบ่แน่นอนใบนี้อยู่เลยล่ะเจ้า
และนี่คือหลักฐานที่ชัดที่สุดจากรายงานของ Morgan Stanley เลยเจ้า เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สามสิบ ปี ที่มูลค่าทองคำสำรองของธนาคารกลางทั่วโลก ได้แซงหน้ามูลค่าการถือครองเงินดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้วเจ้า นี่มันบ่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดานะเจ้า แต่มันคือการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเงินของโลกครั้งประวัติศาสตร์เลยเนอะ
เอาละเจ้า ตอนนี้มาถึงช่วงเวลาที่ระทึกใจที่สุดแล้ว คืนนี้แหละคือคืนพิพากษาที่จะตัดสินชะตาของทองคำว่าจะได้ไปต่อหรือจะถูกทุบลงเหว ข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญที่จะประกาศคืนนี้ จะเป็นตัวชี้ขาดทุกอย่างเลย คืนนี้มี สอง ฉากทัศน์ใหญ่ ๆ ที่ต้องจับตาดูเลยเจ้า หนึ่ง. ถ้าตัวเลขเงินเฟ้อออกมาสูงกว่าที่คาดหรือที่เขาเรียกว่าร้อนแรง อันนี้เรื่องใหญ่เลย ดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นทันที แล้วทองก็จะโดนทุบ นี่คือสิ่งที่กราฟมันเตือนเฮาไว้นั่นแหละ แต่ถ้าตัวเลขออกมาต่ำกว่าคาดหรือเย็นลง อันนี้ฟ้าเปิดเลยเจ้า ดอลลาร์จะอ่อนค่าลง แล้วทองก็จะมีเหตุผลให้วิ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ได้เลย ต้องมาลุ้นกันคืนนี้แหละ
มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วเจ้า ข้อมูลทั้งหมดที่เฮาอู้กันมาเนี่ย จะบ่มีประโยชน์เลย ถ้าเฮาเปลี่ยนมันเป็นแผนการที่จับต้องบ่ได้ วันนี้พิมพ์จะมาบอกแผนการเอาตัวรอดที่จะทำให้เฮาเป็นนายพรานที่รอคอยจังหวะอย่างใจเย็นบ่ใช่เหยื่อที่วิ่งเข้าไปติดกับดักของตลาด
กลยุทธ์ที่ปลอดภัยที่สุดในสถานการณ์แบบเนี้ยคือการรอซื้อเมื่อย่อ หรือ buy on dip เจ้าจำไว้ขึ้นใจเลยว่า ห้ามไล่ราคาเด็ดขาด รอ รออย่างเดียวเลยเจ้า โซนที่น่าสนใจที่สุดก็คือแนวรับแข็งแกร่งบริเวณ สองพันสามร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ถ้ามันย่อลงมาถึงตรงนี้ ค่อยหาจังหวะสวยๆ เข้าซื้อ และที่สำคัญกว่าการทำกำไรคือการรักษาเงินทุนนะเจ้า ถ้าหลุด พันสามร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ ต้องยอมตัดขาดทุนทันที อย่าเสียดายเน่อ เรื่องราวทั้งหมดที่เฮาอู้กั๋นมาตั้งนาน มันก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยเจ้าว่า คืนนี้เฮาจะเลือกเป็นนายพรานที่รอคอยจังหวะอย่างชาญฉลาด หรือว่าจะยอมเป็นเหยื่อที่วิ่งเข้าไปติดกับดักเพียงเพราะความโลภบังตา
แล้วพ่อแม่พี่น้องล่ะเจ้า มีแผนการในใจ๋ว่าจาใดกั๋นบ้าง ลองคอมเมนต์มาอู้กั๋นข้างล่างนี้หน่อยเน่อ พิมพ์อยากอ่านความคิดเห็นของทุกคนเลย หรือถ้ามีคำถามอะหยังคาใจ๋ก็ถามมาได้เลยนะเจ้า และที่สำคัญ ถ้าบ่อยากพลาดการวิเคราะห์สถานการณ์แบบเจาะลึกทันใจ๋จาอี้ ก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องตื่นทอง Gold Daily พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ตวยเน่อเจ้า เฮาจะได้ก้าวทันตลาดไปพร้อมๆ กั๋น สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า